สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ร้อนแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือ เซตผม นะคะ ก็ ทำผมมานะคะ section หนึ่ง ช่อหนึ่ง นะ นี่เราจะทำเป็นผมสลับช่อนะคะ ไม่ทำผมไปทางทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าทำแบบสลับกันนะคะ เข้าออก อันนี้ก็จะบอกวิธี การม้วน นะคะตั้งผมอยู่ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ หนีบลงไป ม้วน นะคะ ผมก็จะเป็นลอนอย่างนี้ละ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ นะคะ นี่คือผมลอนออกนะคะ ผมลอนเข้า เอาผมมา ช่อหนึ่ง อ่า แล้วก็จับเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ม้วนเข้า หมุนเข้าหาตัว จับหัวหัว นะคะ แล้วก็จับปลายผม หมุนออกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จับปลายผมค่อยๆไล่ลงมาค่ะ อ่า ก็จะได้ลอนเข้าอย่างนี้แล้ว นี่นะ อย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า แล้วทีนี้ก็ทำสลับช่อกันไปค่ะ ข้างนี้นะ จับปลายผมมาช่อหนึ่งนะคะ จับผมที่มันลักษณะนี้ อย่างนี้นะคะ จับ ปลายเครื่องม้วน เครื่องหนีบผมค่ะ แล้วก็หมุนออกลักษณะนี้ นะคะ ครั้งเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าผมไม่ยาวมากก็ค่อยๆไล่ลงมา ลงถึงปลายนะคะ แล้วก็มาข้างนี้ค่ะเพราะว่าเลยนี่อันนี้อันนี้ มา มาอีกข้างหนึ่ง จับผมมาช่อหนึ่งนะคะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะ ไม่ต้องดูจบก็ได้ ถ้าทำเป็นแล้วก็ ก็ปิดไปเลย นะ เบื่อหน้าเราอะไรอย่างนี้ ก็ได้ลงมา อันนี้เราทำผมรอนออก นะคะ เดี๋ยวจะเอา รอนออกอีกสักช่อ นะคะ จับผมมาช่อขนาดนี้นะคะ จับผมในลักษณะนี้นะ อย่างนี้ นี่นิ้วโป้ง นี่มือ นะคะหนีบ ม้วนลอนออก ม้วนออกข้างนอก คือออกจากหน้าเรานะ แล้วก็หมุนอีกทีนึง ค่อยๆไล่ก็คือจับปลายผม อย่างนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะ เอ่อเท่าที่เท่าที่เอ่อดูมาส่วนมากนะคนที่ทำครั้งแรกคือเคยทำแต่ไอตัวกลมๆม้วนๆไงแต่พอมาทำอันนี้มันจะยากนิดนึงนะก็ต้องฝึกหัดเพราะว่าตอนแรกเราก็ทำไม่เป็นเหมือนกันไง ทำไม่เป็นเหมือนกันก็ใช้วิธีการฝึกเอาก็ได้ประมาณไม่กี่วันอ่ะประมาณ น่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะ ก็ทำได้เลยอุ้ยร้อนออกอีกแล้วลืม ร้อนออกนะคะ อ่าตรงไหนเสียหมดค่ะก็คือไอ้ความร้อนเนี่ยมันจะไปดึงความชื้นของเส้นผมเนี่ยทำให้มันระเหยออกไปไอ้ที่เราเห็นเป็นควันๆน่ะความชื้นจากผมเรานะคะก็คือ ตรงนั้นน่ะ ทำให้ผมเราเสียก็คือมันจะแห้งค่อยๆแห้งออกไปอ่ะเออก็คือบำรุงค่ะ อืมอย่าไป เชื่อมากไอ้ที่บอกว่าผมไม่เสีย <laughs> เสียหมดอ่ะนะคะก็มาสางให้อยากให้ดูแบบดูเซ็กซี่หน่อยเอาผมตรงนี้ค่ะ ก็สอง ดึงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ผมเราก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าบอกเลยว่าถ้าผมทำสีทำสวยกว่านี้นะเพราะว่านี่มันจะเห็นไม่ค่อยชัด เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะใครที่เคยใช้แบบไอตัวม้วนกลมๆนะคะลองมาใช้แบบนี้ดูมันจะจัดทรงง่ายค่ะคือผมเราบางทีมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยแล้วไอผมที่ไม่เท่ากันเรามาจัดทรง ใช้ตัวเครื่องหนีบอย่างเงี้ยมันจะดูแบบ เออง่ายกว่าไม่รู้ดิ ตามความคิดเรานะเออมันง่ายกว่าโอ้ยแสงเยอะก็ นี่เป็นคลิปแรกนะคะอาจจะแบบ เอ่อติดๆขัดๆก็ <laughs> อภัยกันนิดนึงนะคะ อ่าคลิปหน้า ก็ไม่รู้จะจะถ่ายอะไรอะเนาะ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะสิบสองนาทีแล้วบ๊ายบายค่ะ